สวัสดีครับสำหรับผู้ที่เตรียมสอบผู้สอบบัญชีภาษีอากรเนาะ สืบเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับยังค้างอยู่ในเรื่องของสินค้า ในคราวที่แล้วผมได้พูดถึงไปละเกี่ยวกับสองระบบระบบ Periodic และ Perpetual เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อนะครับสำหรับการคำนวณราคาทุนของสินค้าแต่ก่อนอื่นเลยผมฝากนิดนึงฝาก Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะ ถัดมาครับในเรื่องของสินค้าเนี่ยวันก่อนผมพูดไปแล้วในเรื่องของระบบเนาะว่าระบบมันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมไล่ไปเร็วๆแล้วกันเนาะ ถัดมาลองมาดูตัวอย่างนิดนึงในการคำนวณต้นทุนของสินค้าตัวนี้ที่ผมฝากไว้ในคราวที่แล้วให้กลับไปทบทวนนะคนที่มีชีตในมือก็ สามารถเปิดดูได้เนาะเปิดดูแล้วก็ลองฝึกทำไปเรื่อยๆนะครับแต่คนที่ยังไม่มีก็นี่แหละจากหน้าจอนี่แหละแคปไปแล้วก็ลองฝึกทำดูนะทีนี้ มาเฉลยนิดนึง ตามโจทย์นะครับตัวอย่าง อันนี้คือ pattern ของการคำนวณต้นทุนขายเนาะต้นทุนขาย ยอดซื้อมีรายการใดบ้างก็มี2รายการนะครับรวมกันออกมากลายเป็น 5,600 เนาะค่าขนส่งในโจทย์ไม่มีมีการส่งคืน400หักลบออกมาปุ๊บเหลืออยู่ 5,200 สินค้าที่มีเพื่อขายก็คือ 5,200 แหละครับเพราะว่ากิจการเพิ่งเปิดเนาะสินค้าต้นงวดไม่มีนะครับ ถัดมา หักสินค้าปลายงวด 7,600 ตัวนี้มาจากไหนโจทย์สมมุติให้นะครับผมสมมุติให้เนาะต้นทุนขายก็จะเท่ากับ 4,440 เนาะ ถัดมาครับต้นทุนขายสรุปสูตรเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าบางท่านอาจจะไม่ถนัดในรูปของ pattern มันเขียนยาวไปก็เขียนเป็นสมการก็ได้นะครับบางคนคุ้นชินกับแบบนี้นะสินค้าต้นบวกซื้อบวกค่าขนส่งเข้าหักส่งคืนหักส่วนลดรับหักสินค้าปลายนะครับนั่นคือต้นทุนขายแต่สังเกตนะครับซื้อบวกค่าขนส่งส่งคืนส่วนลดรับตรงนี้คือซื้อสุทธินะครับ สินค้าต้นบวกซื้อสุทธิหักปลายแค่นั้นเองเนาะต้นทุนขายกำไรขั้นต้นล่ะกำไรขั้นต้นก็คือขายสุทธิคล้ายๆกันอย่าสับสนนะครับรับคืนกับส่งคืนมันคล้ายๆกันเนาะหักส่งคืน ไม่ใช่หักรับคืนหักส่วนลดจ่ายแล้วก็ หักต้นทุนขายตรงเนี้ยก็จะกลายเป็นกำไรขั้นต้นนะครับตามโจทย์เนี่ยได้กำไรขั้นต้นเท่าไหร่ลองมาดู 7,200 ครับคือยอดขายนะครับตามในโจทย์เนาะลบกับต้นทุนขายที่เราคำนวณก่อนหน้านี้นะครับก็จะกลายเป็น 2,760 นี่คือกำไรขั้นต้นเนาะ ถัดมาการปิดบัญชีขอทบทวนก่อนจะเข้าสู่ การคำนวณราคาทุนสินค้านะครับการปิดบัญชีของสินค้าสินค้าต้นงวดปิดอย่างไรเดบิตต้นทุนขายเครดิตสินค้าเนื่องจากว่าสินค้าต้นงวดจะต้องหายไปถูกไหม หลังจากนั้นสินค้าปลายงวดจะต้องเข้ามาแทนที่เราก็เดบิตสินค้าปลายงวดนะครับแล้วก็เครดิตต้นทุนขายนี่คือการปิดนะครับหลังจากนั้นต้นทุนขายตรงเนี้ยบางท่านอาจจะไปปิดเข้ากำไรขาดทุนอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ถัดมาในงบแสดงฐานะการเงินเนี่ยท่านก็จะแสดงสินค้าคงเหลือเนี่ยภายใต้ ภายใต้สินทรัพย์หมุนเวียนเนาะในสินค้าคงเหลือตัวนี้แหละนะครับตามมาตรฐานเขาบอกว่าให้แสดงด้วยอะไรแสดงด้วยราคาทุนหรือมูลค่าสุทธิที่คาดว่าจะได้รับแล้วแต่ราคาใดจะต่ำกว่านะครับเปรียบเทียบระหว่างราคาทุนกับมูลค่าสุทธิที่จะได้รับ ลองมาดู flowchart นิดหนึ่งการแสดงมูลค่าราคาทุนอยู่นี่นะเปรียบเทียบกับมูลค่าสินค้าที่จะได้รับ พอเปรียบเทียบกันแล้วถ้าเกิด cost น้อยกว่า NRV NRV ก็คือ Net Realized Value นะครับจะต้องมีการปรับปรุงนั่นก็คือราคาทุนมันต่ำกว่า ไม่ใช่ <coughs> ราคาทุนมันสลับที่กันนะครับราคาทุนมากกว่า NRV หมายความว่า ตรงนี้เครื่องหมายผิดเนาะช่วยแก้ให้ผมหน่อยละกันเนาะถ้าเกิดว่า cost มันมากกว่า NRV แสดงว่า สิ่งที่เราจะขายได้เนี่ยมันน้อยกว่าราคาทุนที่เราจะมีอยู่นั่นหมายความว่าคุณจะต้องมีการปรับปรุงรายการละนะครับ ทีนี้ข้ามมาที่อันดับแรกก่อนเรามาดูก่อนว่าอ้าวแล้วราคาทุนล่ะราคาทุนดูอย่างไรการตีราคาทุนมีดังต่อไปนี้นะครับ1ก็คือวิธีเฉพาะเจาะจง2การเข้าก่อนออกก่อนนะครับ แล้วก็ถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักเนาะมี3วิธีหลักๆที่ใช้กันอยู่บ่อยๆนะครับอาจจะมีนอกเหนือจากนี้ไหมมีเหมือนกันเนาะอันนั้นเรา ข้ามไปเอาที่ใช้จริงๆที่ใช้สอบจริงๆนะครับ มาดูวิธีแรกก่อนถ้าวิธีเฉพาะเจาะจงนั่นหมายความว่า เป็นวิธีที่ระบุได้ทันทีว่ารายการไหนมันเหลือเข้ามานะครับทีนี้อย่างที่ในโจทย์ ตรงนี้ผมไม่ได้โชว์ให้เห็นแต่ว่าในชีตผมจะมีให้นะว่าสมมุติว่าสินค้าเหลือมาจาก2ที่1ก็คือเหลือมาจากวันที่14วันที่14เนี่ยมี100ชิ้นขายออกไปแล้วเนี่ยเหลืออยู่20 20เนี่ยคูณราคาทุนณวันที่ซื้อตอนเนี้ยเราจ่ายไป20บาทนั่นคือต้นทุนของสินค้าในล็อตแรกนะครับอีกล็อตหนึ่งเหลืออยู่20เช่นเดียวกันแต่เป็นล็อตที่มาจากล็อตนี้ ล็อตที่ซื้อมาเมื่อวันที่18กรกฎาคมนะครับต้นทุนของเขาอยู่ที่360เพราะฉะนั้นต้นทุนสินค้าคงเหลือปลายงวดก็จะเท่ากับ760บาทวิธีนี้เป็นวิธี specific identification นะครับเป็นวิธีที่สามารถระบุลงไปได้เลยว่ามันเหลือมาจากก้อนไหนนะครับการซื้อครั้งไหนนะ ถัดมามาดูวิธีเข้าก่อนออกก่อน วิธีเข้าก่อนออกก่อนเนี่ยสินค้าที่เป็นราคาทุนประเภทนี้ก็คือเป็นราคาทุนที่ซื้อการซื้อครั้งล่าสุดนะครับครั้งล่าสุดหมายถึงว่าครั้งที่เป็นปัจจุบันที่สุดนะครับทีนี้ ข้อสังเกตของวิธีนี้มันจะมีจุดเด่นของมันก็คือไม่ว่า เขาจะสั่งให้คุณทำวิธีอะไรก็แล้วแต่ผลลัพธ์จะได้เท่ากันเสมอนะครับไม่ว่าจะทำ perpetual หรือว่า periodic นะครับลองมาดูตัวอย่างกัน เนาะตัวอย่างสมมุติว่าใช้วิธี perpetual แล้วกันนะในคำสั่งของตัวอย่างในชีตก็จะมีอยู่แล้วนะครับใครที่มีชีตก็เปิดดูทำไปพร้อมๆกัน สำหรับ ตารางตรงนี้ ผมตีมาไว้ล่วงหน้าเนาะ ทำเป็น perpetual ก็ต้องตีตารางแบบนี้มีซื้อมีขาย มียอดคงเหลือตรงนี้จริงๆผมมองว่าน่าจะเป็นรับมากกว่าตรงนี้ก็คือเป็นจ่ายออกไปนะครับ ถ้าเกิดว่าของใครที่ยังไม่ได้แก้ก็แก้ผมหน่อยนะครับรายการแรกวันที่14กุมภาพันธ์เกิดอะไรขึ้นมีการซื้อเข้ามาก็รับเข้ามา100คูณกับราคาต่อหน่วยก็จะได้ราคาทุนนะครับคงเหลือก็คือล็อตแรกนี้ล็อตที่2 ยังไม่ล็อตที่2มีการขายไปก่อนขายไปวันที่20นะครับนี่เราก็จะได้ประมาณนี้ถัดมาครับมีการส่งคืนเอามาลดยอดเช่นเดียวกัน จาก40ลดลงไปอีก20นะครับเหลืออยู่แค่20แต่ราคาทุนยังคงที่นะถัดมาวันที่18ครับวันที่18เนี่ยซื้อเข้ามา200บาทต่อหน่วยก็คือ18บาทซื้อได้ถูกลงเพราะว่าเราซื้อเยอะขึ้นอาจจะมีการต่อรองกับ vendor อะไรก็แล้วแต่นะครับยอดคงเหลือเนี่ยมันจะคงเหลืออยู่2ล็อตนะครับล็อตแรกก็คือมาจากข้างบนก่อนนะครับของที่ซื้อมาตั้งแต่วันที่14ยังเหลืออยู่นะครับ20หน่วยหน่วยละ20ส่วนที่2ก็คือส่วนที่ซื้อเพิ่มนี่แหละ200นะครับ200ก็คูณ18ไปนะครับพอมาวันที่10กันยายนขายออกไป20กับ160รวมกันเป็น180ใช่ไหมตามโจทย์เขาบอกว่าขายออกไป180นะครับเพราะฉะนั้นคงเหลือจริงๆก็จะเหลือแค่40แต่40เนี่ยเป็นตัวที่เหลือมาจากการซื้อครั้งล่าสุดครั้งล่าสุดคืออะไรครั้งล่าสุดก็คือวันที่18กรกฎาคมนะครับ40หน่วยหน่วยละ18บาทไม่ใช่20ละสินค้าคงเหลือปลายงวดต่ำไปละ ไม่ใช่สินค้าคงเหลือปลายงวดจะเปลี่ยนไปนะครับนั่นก็คือ720จากเมื่อกี้เราคำนวณตามวิธี specific ได้อะไรได้760ถูกไหม ตอนนี้ถ้าเกิดว่าโจทย์เขาสั่งใช่ไหมในชีตเขาบอกว่า แล้วต้นทุนขายมันเท่าไหร่ล่ะดูง่ายๆเลยครับในช่องนี้คุณขายออกไปเท่าไหร่ นี่ในช่องที่จ่ายออกไปตัวนี้แหละคือต้นทุนขายนะครับต้นทุนขายก็จะเท่ากับ 4,880 ถูกไหม 4,880 ก็คือ สินค้าต้น ถ้าตามสูตรนะตามสูตรก็จะเป็นสินค้าต้นบวกซื้อ ซื้อก็ต้องเป็นซื้อสุทธินะครับแล้วก็หักสินค้าปลายงวดเนาะ สินค้าที่มีเพื่อขายล่ะเท่ากับเท่าไหร่สินค้าที่มีเพื่อขายก็คือที่ซื้อมานั่นแหละนะครับก็จะเป็นสินค้าต้นบวกซื้อสุทธิ โอเคไหม <coughs> สินค้าต้นบวกซื้อสุทธิ สินค้าต้นมีอยู่เท่ากับเท่าไหร่ไม่มีเพราะเขาเพิ่งเปิดนะครับมีที่ซื้อมาในระหว่างงวดนะครับซื้อในระหว่างงวด เท่านี้อ้อแต่มีรายการส่งคืนนิดนึง นะครับแต่มีรายการส่งคืนตรงนี้มี560ละ ไม่ใช่560 5,600 5,600ปรากฏว่ามีการส่งคืนไป400เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็จะได้เท่ากับ 5,000 5,200อันนี้คือสินค้าที่ มีไว้เพื่อขายเนาะ ส่วนต้นทุนขายประกอบด้วยสินค้าต้นบวกซื้อหักปลาย ใช่ไหมสินค้าต้นบวกซื้อ ซื้อเป็นซื้อสุทธินะครับซื้อสุทธิคือ 5,200 หักสินค้าปลายงวดครับ 7,200 เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเท่ากับเท่าไหร่ ต้นทุนขาย ตรงนี้ 1,200 คือการขายตรงนี้อีก400เป็นการขายเบ็ดเสร็จเป็น 1,600 ละบวกกับอีก 2,880 เครื่องคิดเลข บวกกับ4บวกกับ400บวกกับ2880เนี่ยเห็นไหมพอใช้เครื่องคิดเลขยาวนาน พอคิดในใจเริ่มคิดไม่เป็น4480ตัวนี้นะครับต้นทุนขาย4480ต้นทุนขายเท่านี้กำไรขั้นต้นจะเท่าไหร่กำไรขั้นต้นก็จะเท่ากับ4480นะครับ หักกับตัวนี้ หักกับยอดขายยอดขายมาจากไหนก็ มาจากคราวที่แล้วครับที่เราคำนวณดูเนาะยอดขายมีเท่าไหร่ ใช้ราคาขายนะครับไม่ใช่ใช้ราคาทุนเนาะยอดขาย 7,200 ลบกับ4480ก็จะได้เท่ากับ27 2720ตัวเนี้ยจะเป็นสินค้าคงเหลือไม่ใช่จะเป็นกำไรขั้นต้นนะครับ โอเคไหมแค่นี้เองนี่คือวิธี การตีราคาทุนตามวิธี FIFO นะครับโดยที่กิจการใช้ระบบ Perpetual นะแต่ถ้าเกิดว่าใช้ วิธี FIFO เหมือนกัน แต่เปลี่ยนจากระบบ periodic เป็นไง ต้องคำนวณใหม่ไหมแทบจะไม่ต้องเลยก็ได้ครับ เพราะว่า มันก็คือตัวนี้นั่นแหละ มันก็คือตัวที่ เป็นรายการซื้อครั้งล่าสุดนะครับ ก็คือ 40 หน่วยเนี่ยคูณ 18 แล้วก็เท่ากับ 720 นี่คือคำตอบได้เลยนะครับ เคลียร์ไหม ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับสำหรับวันนี้เอาเท่านี้ก่อน เอาวิธีเดียวนะครับ วิธี FIFO นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาดูวิธีถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก วิธี weighted average กันบ้างนะครับ ซึ่งถามว่าเหมือนกันไหม ถ้าเป็นระบบ periodic กับ perpetual ไม่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที หรือถ้าเกิดว่าใครขยันดูชีตไปก่อนนะครับทำล่วงหน้าไปก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ